ส่วนอีกที่หนึ่งนะครับที่อำเภอฝางจังหวัดเชียงใหม่ จากการเข้มงวดสกัดกั้นแรงงานผิดกฎหมายนั้นเจ้าหน้าที่กองร้อยทหารม้าที่สามกองบังคับการควบคุมที่สองหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารม้าที่สี่กองกำลังผาเมือง จับกุมแรงงานต่างด้าวชาวเมียนมาลักลอบเข้าเมืองผิดกฎหมายรวมสิบห้าคน ผู้นำพาเป็นชาวเมียนมาอีกสองคน ขณะที่เจ้าหน้าที่นั้นเดินลาดตระเวนเฝ้าตรวจบริเวณบ้านคุ้มซึ่งเป็นหมู่บ้านบริวารของบ้านหลวงตำบลแม่งอนอำเภอฝางจังหวัดเชียงใหม่ ก่อนที่จะไปพบกลุ่มบุคคลเดินลัดเลาะตามป่าเข้ามาในพื้นที่ครับ นอกจากนี้จากการตรวจค้นยังพบยาบ้าจำนวนหนึ่งซุกซ่อนอยู่ในกระเป๋าสะพายของคนนำพาด้วย จากการสอบถามแรงงานทั้งหมดสารภาพว่าเดินทางมาจากหลายจังหวัดของเมียนมาเพื่อที่จะเข้ามาหางานทำในจังหวัดเชียงใหม่รวมทั้งในพื้นที่กรุงเทพมหานครด้วยเสียค่าดำเนินการให้กับคนนำพาคนละ สองหมื่น บาทเจ้าหน้าที่จึงควบคุมตัวส่งพนักงานสอบสวนสถานีตำรวจภูธรฝางเพื่อดำเนินการตามกฎหมายต่อไปครับ